เคยไหมครับ ที่ต้องการเช่าสายพานลำเลียงมาใช้งาน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร หรือต้องให้ข้อมูลอะไรบ้างกับผู้ให้เช่า วันนี้เรามี checklist ง่ายๆ ที่คุณควร list เตรียมไว้ก่อนเริ่มเช่า เพื่อให้ได้ของที่ตรงกับที่ต้องการที่สุดครับ หนึ่ง. ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่ต้องลำเลียง นี่คือข้อมูลสำคัญที่สุดที่คุณต้องเตรียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอะไร สถานะอะไร ของแข็ง ของเหลว หรือผง น้ำหนักต่อชิ้น และที่สำคัญคืออุณหภูมิ เพราะข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เราเลือกวัสดุของสายพานได้ถูกต้องครับ สอง. ข้อมูลเกี่ยวกับขนาดและระบบการทำงาน ควรวัดขนาด ความกว้าง ความยาว และความสูงของพื้นที่ที่จะติดตั้ง เพื่อความเป๊ะของสายพานลำเลียงนะครับ นอกจากนี้ยังต้องระบุระยะทางและทิศทางของการลำเลียง รวมถึงความเร็วที่คุณต้องการ เพราะระบบสายพานที่เหมาะสมจะช่วยให้ได้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ สาม. ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม และข้อกำหนดพิเศษ อย่าลืมแจ้งให้เราทราบด้วยว่า สถานที่ที่ติดตั้งตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน เช่นเปียกชื้น มีน้ำมัน หรือมีฝุ่นมากแค่ไหน และถ้าเป็นการใช้งานในอุตสาหกรรมอาหาร ก็ต้องแจ้งข้อกำหนดพิเศษเหล่านี้ให้เราทราบตั้งแต่แรกด้วยครับ การเตรียมข้อมูลเหล่านี้ให้พร้อม จะทำให้เราสามารถแนะนำ solution ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ หากคุณไม่มีข้อมูลและสนใจที่จะเช่าสายพานลำเลียง สามารถส่งรูปสินค้าเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้น หรือหากคุณมีคำถาม หรือต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับสายพานลำเลียง ปรึกษาเราได้ที่ Eazy Conveyor Fast and Flexible เร็วทันใจ ปรับได้ง่ายทุกความต้องการ